บอกให้
อ่ะกดแล้วนะ
ก็โอเค ครับก็วิธีเปลี่ยนนะครับสายพานมอเตอร์ตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าสายพานนะครับ ที่เรากอด้ายเนี่ยขาดนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยก็คือใช้ไขควงหกเหลี่ยมนะครับเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม ขันน็อตที่อยู่ด้านในรูตรงนี้นะครับมันจะมีรูอยู่นะครับแล้วก็มองเข้าไปก็จะเห็นน็อตหกเหลี่ยมพอคลายเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ดึงออกแบบนี้นะครับ ดึงตัว เพลาหรือว่ามูเล่นะครับแล้วแต่เรียกนะครับออกแบบนี้นะครับผมถ้าติดขัดอยู่นะครับเราก็ค่อยๆขยับแบบนี้นะครับก็จะออกมาแบบนี้เราก็จะเห็นน็อตที่อยู่ด้านในที่เราเอาหกเหลี่ยมขันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ขันแค่พอหลวมๆนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นลูกยางเดิมนะครับที่อยู่ด้านใน เห็นไหมครับลูกยางสีเขียวๆนะครับที่ขาดไปนะครับ นี่นะครับ เราก็ซื้อเส้นใหม่มาเปลี่ยนนะครับผม ก็วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆเลยนะครับแค่สวมเข้าไปในร่องนะครับเขาจะมีร่องบังคับอยู่แล้วนะครับแค่เข้าร่องตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนเส้นนี้นะครับเราก็ดึงยืดลงมานะครับ ดึงยืดลงมาให้มาเข้ากับ ตัว กอด้ายแกนตรงนี้นะครับด้านล่าง นี่นะครับค่อยๆขยับเข้าแค่นี้เองนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับวิธีเปลี่ยนนะครับง่ายๆเลยนะครับขันน็อตแค่2ตัวนะครับนี่นะครับแล้วเราก็เอาลูกยางใหม่ที่เราซื้อมานะครับมาสวมข้อข้างบนก่อนนะครับแล้วก็มาสวมข้อข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับผมแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดฝาตัวนี้เข้าไปนะครับผม ปิดฝาก็หมุนน็อตแบบเดิมนะครับน็อตหกเหลี่ยมที่เราถอดออกมานะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับเข้าแบบนี้นะครับตะแคงนี้แบบนี้เข้าให้ชิดนะครับเขาก็จะชิดสุดแค่นี้พอดีนะครับแล้วเราก็ล็อกน็อต นี่แค่นี้นะครับผม แล้วก็มี2ตัวนะครับอย่าลืมล็อกทั้ง2ตัวเลย นะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับผมไม่ใช่น็อตไขควงแบนและไม่ใช่น็อตไขควงแฉกนะครับเป็นหกเหลี่ยมนะครับผมทีนี้เรามาลองกอดูนะครับว่าจะกอได้ไหมนะครับผม เปิดเครื่องนะครับไฟเข้านะครับ แล้วก็เอากระสวยใส่นะครับผม เอาด้ายสีไหนก็ได้นะ นะครับ อันนี้ทำที่หน้างานเลยนะครับบ้านลูกค้าเลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็มาจากตรงนี้นะครับแล้วก็มาเข้ากระสวยนะครับด้ายพันเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตัวกอด้ายเข้าไปนะครับผม นี่นะครับกอด้ายนี่นะครับยังไม่ได้ที่นะครับเนี่ยยังติดกระสวยอยู่นะครับ เราก็จะมาขยับนะครับตัวนี้ไขควงแบนนะครับผม เพราะว่าเวลาเราดันไปแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเหล็กเนี่ยมาโดนกระสวยแบบนี้นะครับไม่ได้ก็ต้องขยับน็อตตรงนี้นะครับ น็อตด้านข้างแล้วก็ขยับตัวแกนเหล็กนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็กดแบบนี้นะครับผม เราลองกอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
ตลกอยู่ข้างล่าง
นี่นะครับเห็นไหมครับ วิ่งแล้วนะครับกอด้ายของเรากลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับนี่นะครับแค่สายยางขาดนะครับสายยางกอด้ายขาดแล้วก็เปลี่ยนเองได้เลยง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผมลองทำตามคลิปได้เลยนะครับผม นี่นะครับส่วนตัวนี้นะครับเราจะเอาเต็มมากเต็มน้อยนะครับก็จะมีน็อตให้ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงด้านข้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเนี่ยนะครับได้เต็มข้างใดข้างหนึ่งนะครับก็สามารถ ผลักเหล็กตัวนี้ได้นะครับอย่างสมมุติว่าเต็มข้างขวานะครับเราอยากให้มาข้างซ้ายนะครับเราก็ขยับเหล็กตัวนี้มาได้เพราะเหล็กตัวนี้อ่อนนะครับเราสามารถขยับได้นะครับ เนี่ยมาเห็นไหมครับได้ไม่เต็ม กินไปข้างเดียวนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ขยับเหล็กตัวนี้นะครับก็คือดัดได้เลยนะครับเพราะเหล็กตัวนี้เขาอ่อนตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องเขี่ยเสมอกัน ง่ายๆเลยนะครับผม นี่นะครับนี่ยังไม่เต็มนะครับแล้วก็ขยับตัวนี้นะครับผมให้ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับคลายน็อตด้านข้างตัวนี้นะครับแล้วก็ขยับตัวนี้ลงนิดนึงนะครับ แล้วก็ดันขึ้นแล้วลองกอดู สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องจักรนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบางทีอาจจะเจอกับของท่านก็ได้นะครับว่าอาการเสียแบบเดียวกันนะครับท่านก็จะได้ลองทำเองลองแก้ดูนะครับผมนี่นะครับพอเต็มแล้วเขาก็จะดีดนะครับผมแบบนี้เลยนะครับนี่คือเต็มเรียบร้อย เดี๋ยวลองอีกเม็ดนึงนะครับเพื่อความแน่ใจ ครับแล้วก็ดันขึ้น นะครับ อีกนิดนึง นี่นะครับง่ายๆเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกับช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับ0973396478นะครับผมถ้าเป็น ID Line ก็แอดเบอร์โทรได้เลย ง่ายๆเลยนะครับผมไม่ว่าจักรของท่านจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับอย่าลืมนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับผม ครับใกล้จะเต็มแล้วนะครับเนี่ยพอเต็มแล้วเขาก็จะตัดระบบ ปุ๊บนะครับนี่เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเค
จะถ่ายประแจไอ้นั้นนิดหน่อยหกเหลี่ยม
ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้นะครับหกเหลี่ยมนะครับถ้าเราจะซื้อมาทำเองซ่อมเองนะครับ เป็นหกเหลี่ยมนะครับ เอามาหมุนได้เลยนะครับน็อตที่อยู่ด้านในรูตรงนี้นะครับผม นี่นะครับจะมีรู2รูนะครับมีรูด้านบนแล้วก็ด้านล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มาขยับทำเองได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ